ฮาโลวีนปีนี้นะครับ อยากแต่งเป็น ผีตาโขนครับ แปลกดีแปลกดีแปลกดียังไม่น่าจะยังไม่มีใครทำด้วยครับ
ฮาโลวีนนี้ปีนี้อยากแต่งเป็นผีไทยเนี่ยนะครับแต่ว่ายังคิดไม่ออกเลยว่าอยากเป็นผีอะไรเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะแต่งแต่ผีแบบ
ฝรั่ง
ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้แชร์ประสบการณ์ผีผีเรื่องผีผี
อันนี้ไม่ค่อยมี
คือผมไม่มีเลยเกี่ยวกับเรื่องผีน้อยมากๆครับ ไม่ค่อยมี ไม่มี
เออกันก็ไม่มีเรื่องผี
มีแค่แบบ รู้สึกได้ว่ามีอะไรอยู่ในห้องอะครับ แค่รู้สึกว่าอยู่ในห้องแล้วก็เราก็ไปถีบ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 แล้วบอกให้มันออกไปออกไปออกไป แล้วเขาก็หายไป
ไม่มีมีแต่คิดไปเองมากกว่าเวลาแบบดูหนังจบหรือว่าอาบน้ำเองอะไรก็จะแบบคิดไปเองว่าเดี๋ยวมันมาอย่างนี้นะเดี๋ยวต้องมี
เคยดูหนังผีแล้วแบบ เวลาไปสระผมแล้วไม่กล้าหลับตาปะเป็นปะ
เออเป็นแบบคิดไปเองมากกว่าแต่ว่าไม่เคยเจอ
เออ
เออขอ item กันผีคนละหนึ่ง
กระเทียม
ผ้าปิดตา
เออว่ะ
เป็นอะไรก็
เป็นอะไรบ้างเห็น
เออ พี่อุดหูด้วยเผื่อเสียงมันมา ใช่ครับ
นี่ขอสนุกสนุกขอคาถากันผีคนละหนึ่งคาถา คาถากันผีสไตล์ตัวเอง
ไปไปชิวชิว
โอม จงไป โอมจงไป โอมจงไป ขอบคุณครับ